อ๋อ
พี่มดเลี้ยงเด็กที่ไหนวะพาน้องม่อนไปหา
นี่
ตุ๊กตา
ไปทวงของขวัญมาเลย บอกจะให้
อุ้ย ไม่มีอะไรกินไง Diamond ฮะ ไม่มีอะไรกินไง
อื้อหือเสียง อย่างยังนักหวีด อื้อหือ อื้อหือ อร่อยเหรอ อ๋อ
ยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ยิ้มเลย
ยิ้ม
โอ้ โหดูอึมอึมแล้ว
ยิ้มยิ้ม ยิ้มแต่ยิ้ม
นี่
ยิ้มก่อนเร็วหนึ่งสองสามยิ้ม
เอาโชว์โชว์โชว์ดูดตีนนะ
อร่อยไหมล่ะ อร่อยไหม
คูคู